สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ที่ หนึ่งร้อย กว่าๆของผมนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า หนึ่งร้อย เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวไปดูในแคปชั่นเอานะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนะครับ ตอนนี้ แปดโมงหกนาที ผมกำลังจะไปถ่ายละครที่ X Studio ครับ ถนน สามสี่ห้า ครับผม ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านมาแป๊บเดียว แล้วก็อยู่บน Honda เอ็น ที หนึ่งพัน ครับผมอ่า เปิดคลิปมาก็โค้งเลย ดีจัง Honda เอ็น ที หนึ่งพัน นะครับ คันนี้สีขาวนะครับ สิ่งที่ผมกรี๊ดเขามากๆคือนี่ครับ เห็นป่ะครับ หน้าจอ Apple CarPlay ครับผม อันสามารถเชื่อมต่อได้แล้วครับผม ในที่สุดมอเตอร์ไซค์ผมก็มี Apple CarPlay ให้ดูแผนที่แล้วครับ แต่ว่าก็ต้องเชื่อมผ่านนี่นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับผม Honda เอ็น ที หนึ่งพัน คันนี้เป็นเกียร์ ดี ซี ที นะครับ ผมว่าหลายคนก็รู้จักเกียร์ ดี ซี ที แล้วล่ะนะ ดี ซี ที ก็เป็นระบบเกียร์ที่เอ่อเหมือนเกียร์ออโต้รถยนต์นี่แหละครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เกียร์ออโต้แบบมอเตอร์ไซค์ที่แบบเอ่อไม่มีเกียร์ใช้สายพานหมุนตามชามนะครับ อันนี้จะเป็นรถที่มีเกียร์จริงๆ แล้วก็สามารถบวกลบได้นะครับ ที่ประกับมือซ้ายนี่นะครับ นี่ก็ลบนี่ก็บวกนะครับ มีเกียร์ D นะครับ มี S S ก็ Sport นะครับ M Manual ก็คือบวกลบเอง ได้ตลอดเวลานะครับผม แต่ผมอยู่โหมด D ครับผม โอ้ อากาศดีจัง พยากรณ์ก็บอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะ แต่ว่าก็ไม่สนนะ ก็จะขี่ แล้วก็เมื่อวานก็ขี่นะครับ ถ่ายคลิปด้วย แต่ว่าบังเอิญว่าคลิปมันมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดลง เมื่อวานเนี้ยเสียดายมากเลย เพราะเมื่อวานไปแบบ ไปเจอทั้งรถติดนะครับ ฝนตก เอ่อ ขี้โคลน โอ้ย สารพัดเลยครับ แบบ โอ้โห คลิปนั้นครบเลย ไม่น่าเสียเลย ขอบคุณครับผม ถ้าไม่เสียจะเป็นคลิปที่สนุกมากๆเลยครับ อืม เสียดายที่มันเสียครับผม เนี่ยดูดิ ขี้คงขี้โคลนยังอยู่เลยอะ ไม่ได้ล้างเลยครับ เมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันเลย มีกระเป๋าติดถังหนึ่งใบ เอาไว้โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเวลาเสียบชาร์จกับ <coughs> กับตัวรถแล้วก็ เอ่อ เพื่อที่จะซิงก์กับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ต้องซิงก์ผ่านสายเท่านั้นนะครับ ไม่มีสายซิงก์ไม่ได้ครับผม แล้วก็ต้องมี Bluetooth ด้วยนะครับ เพราะเราต้อง pair หูฟังเนี่ยกับตัวรถก่อน นะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามวัดกลางคลองสี่
พอ pair หูฟังกับตัวรถได้ก็ โทรศัพท์ก็ใช้ ยู เอส บี เชื่อมครับ ไม่ต้อง pair เข้ากับรถ
ห้ากิโลเมตร
ตอนนี้ผมอยู่เส้น หลังหมู่บ้านผมเนี่ยนะครับกำลังจะไปทะลุ รังสิตองครักษ์ครับ เดี๋ยววิ่งรังสิตองครักษ์ยาวๆไปชน นู่นเลยครับฟิวเจอร์พาร์คแล้วเดี๋ยวเราก็จะตรงต่อไปเพื่อที่จะไปเข้าถนนสามสี่ห้านะครับผม จริงๆอ่ะผมถ่ายคลิป เอ็น ที หนึ่งพันร้อยคันนี้ไว้หลายคลิปมากเลย แต่ว่าคลิปมีปัญหาครับ ใช้ไม่ได้สักคลิปเลย โอ้โห เสียดายมากเลย เกียร์ ดี ซี ที ของ เอ็น ที หนึ่งพันร้อย ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ที่ฉลาดขึ้นเยอะมากนะครับ ผมเคยขี่เกียร์ ดี ซี ที อยู่หลายคันนะครับ ทั้ง เอ็น ซี เจ็ดร้อย เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เอ็น ซี เจ็ดร้อย ก็ขี่ตั้งแต่ Big Wing เข้ามาเปิดในประเทศไทยแรกๆเลยครับ ปิดเปิดได้เดือนหนึ่งหนึ่งผมก็ซื้อแล้วอ่ะ N N เอ็น ซี เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขี่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันกึกกึกกักกักนิดนิดนะครับ มันยังรู้สึกแบบ
คงได้แค่
อืม ไม่รู้ดิ ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ ไปขี่คลัตช์ก่อนดีกว่า ชอบคลัตช์ แล้วตอนนั้นน่ะเป็นคนที่แบบกำลังบ้าสปอร์ตนะครับ ผมก็ขาย เอ็น ซี เจ็ดร้อย ไปซื้อ ซี บี อาร์ พัน ใช่ไหม
เข้าใจ และต้องทนฝืนไปทุกอย่าง ทางที่เคยดูว่าเหมือนกัน
ก็อย่างที่รู้ๆกันในสิบปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็ มาขี่ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ อีกรอบหนึ่ง นะครับ จนแล้วก็ขายไปขายให้รุ่นพี่ไปนะครับ จนมาถึงตอนเนี้ยสิบปีผ่านไปก็เป็นเกียร์ ดี ซี ที ลูกนี้ที่อยู่ใน เอ่อ เอ็น ที หนึ่งพันร้อย นะครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่ามันเป็นเกียร์ที่ฉลาดขึ้นเยอะมาก แล้วก็ผมก็ไม่รู้สึกตะกิดตะขวงอะไรกับ เกียร์ ดี ซี ที ของ Honda อีกเลยนะครับ โคตรเจ๋งอะครับ จริงๆ แล้วก็ถนนที่ขี่อยู่ตอนนี้นะครับ เห็น ในกล้องอาจจะเห็นว่าดีดดึงดังดึงดังนะครับ แต่ช่วงล่างคันนี้ซับได้หมดเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันจุกเลย เพราะว่าถนนแบบเนี้ย ตอนผมขี่ Honda Lead นะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์คันอื่นๆ ที่แบบช่วงล่างไม่ค่อยซับเท่าไหร่เนี่ย ถนนคอนกรีตแบบนี้มันก็พาจุกได้เหมือนกัน คือถึงแม้มันจะเรียบนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี texture ของคอนกรีตอะถูกไหม texture คอนกรีต texture ของซีเมนต์อะที่มันแบบ มัน มันก็ไม่ได้เรียบซะทีเดียวอะ แต่ขี่คันนี้ไม่รู้สึก แต่ขี่ Honda Lead อะโอ้โห หน้ามันสับจึ๊ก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  พาจุกเหมือนกันครับผม คือถนนแบบนี้ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับ มัน มัน มันไม่นุ่มครับ แต่คันนี้ช่วงล่างเอาอยู่หมดเลยครับผม work มากครับ แล้วก็ชิวหน้าใหญ่เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมปรับไว้ระดับที่เตี้ยที่สุดนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นคล้ายๆปีกสองข้างครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์
ก็เท่ดีนะ แล้วชิวหน้าเนี่ยโคตรดีเลยครับ ผมขอบอก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า
แต่ขอติอย่างเดียวคือ ทำไมไม่ใส่ชิวไฟฟ้ามาให้ล่ะครับ Honda คืออันเนี้ยมันต้องปรับเองนะครับ คือ จะปรับทีก็ต้องลงรถไปปรับอะครับ คือ คือขี่รถอยู่เงี้ย สามารถดึงปรับได้ไหมก็ บอกเลยว่า ยากมาก คือแทบจะไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันจะพารถล้มเอาด้วย เพราะมันแข็งนะครับ มันไม่ได้แบบดึงปึ๊ดขึ้นมาได้เลยนะครับ มันก็ค่อนข้างแข็งอยู่พอสมควรครับผม นี่แหละ ที่ ที่อยากอยากตินะครับเพราะว่า
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า
ไหนๆก็มาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำไมไม่ทำ เอ่อ ชิลไฟฟ้ามาให้เลยเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ด้วยเหตุผลที่อยากทำให้ราคามันไม่สูงมากหรือเปล่า ก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับ เพราะคันนี้ก็
ถนนหมายเลขสามศูนย์
ได้ทั้งเกียร์ ดี ซี ที ได้ทั้ง Apple CarPlay นะครับผม ผมว่ามันก็ ก็เจ๋งแล้วอะ เนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ขี่เข้าเมืองไปแล้ว โอ้โห เจอ ช่วง สะพานใหม่ ช่วงอะไรพวกนี้นะ แบบ รถติดมาก แล้วก็ฝนตกด้วย ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะเมื่อวานนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ เอาเขาขี่เข้าเมืองหนแรกเลยครับ ตั้งแต่ได้มานะครับผม ก็ตื่นเต้นเลยแหละ ก็เมื่อวานนี้ยังคุยในคลิปเลยว่าแบบมาเราก็มาแบบ เจอประสบการณ์นี้ไปพร้อมกันเลย ทั้งคนดูแล้วก็ผมด้วยนะครับ เพราะผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ มันก็โอเคนะ คือมันก็ไม่ได้มุดยาก คือผมว่าคือ มันก็เลือกที่จะใช้เป็นรถเมืองได้ได้แหละ ไม่ไม่ไม่ยากอะ จริงๆ เพราะว่าตัวแฮนด์ไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วก็แฮนด์นี่ก็จะสูงกว่า กระจกรถเก๋ง นะครับ สูงกว่านิดเดียวไม่เยอะนะ คือจะมุดอะไรก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อย อะไรวะเนี่ยวันอาทิตย์แปดโมงรถเยอะอย่างนี้เลยเหรอ อืมนะครับ ก็ ก็ได้อะแต่ว่ามันก็จะโดนรถกระบะรถตู้อะไรอย่างเงี้ยตาม ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ความสูงของกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ อ๋อ ผมจะบอกว่า เอ็น ที เนี่ยเป็นรถที่เข้าโค้งดีมากๆ มากมากเลยครับ แล้วก็เป็นรถที่เลี้ยวดีมากด้วยเช่นกัน เลี้ยวดีเข้าโค้งดีมากครับ อย่างที่เห็นต้นคลิปไปก็โอ้มันไหลเพลินมากเลยอ่ะ จริงๆ แล้วก็เข้าแบบรู้สึกมั่นใจด้วยนะ คือไม่ได้เข้าแล้วเหวออ่ะ ถึงแม้ว่า รถจะสูงนะครับ อ่ะโอเค ชูดชูดมาให้พ้นจากความวุ่นวายนะครับผม พูดถึงไหนแล้ววะ อ๋อ เข้าโค้งดีครับ เข้าโค้งดี ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะยางด้วยนะครับ ไซส์ยางของคันนี้จะเป็น สิบเจ็ด ทั้งหน้าและหลังนะครับ เอ็น ที หนึ่งพันร้อย นะครับ คือ Sport Touring นะครับ New Era ของ Honda นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ แรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตรนะครับผม ต่อเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ เอ่อ ล้อเป็น สิบเจ็ด ทั้งหน้าหลังนะครับ ข้างหน้าก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ ข้างหลังก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าสิบห้า ซึ่งเป็นไซส์ยางที่ผมว่าแม่งโคตรกำลังดีเลยอ่ะ แล้วมันเป็นไซส์ยางที่แบบผมคุ้นเคยด้วยนะครับ คือก็มั่นใจกับยางไซส์แบบเนี้ย คือมันเป็นไซส์ที่กำลังดีแล้วก็ขี่ง่าย พลิกรถง่ายนะครับผม ควบคุมง่าย เป็นรถที่ขี่ดีมากจริงๆครับ คือผมไม่ได้อวย Honda เพราะว่าผมผมอยู่กับ Honda หรือว่าผมซื้อ Honda นะ คือดีก็ว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับผม แต่ตั้งแต่ขี่มาเนี่ย ตอนนี้เพิ่งขี่มาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเนี่ยนะครับ ผมก็ยังไม่มี ข้ออะไรติเขาเลยนะ ยกเว้นอย่างเดียวที่บอกคือชิวน่าจะใส่เป็นชิวไฟฟ้ามาให้ครับ ผมนี่ถึงขนาดคิดว่าแบบ เอ๊ะ มันไปสามารถไปทำชิวไฟฟ้าได้ที่ไหนหรือเปล่าวะ <laughs> อยากไปทำใช้เองจริงเลยอ่ะ เพิ่มสวิตช์มาสักอันหนึ่งนะ แล้วก็ทำเป็นชิวไฟฟ้าเลย คือบางทีเราก็อยากปรับชิวในขณะที่เราขับขี่ถูกไหมครับ ตามสถานการณ์ เออ ตอนนี้อยากรับลม เฮ้ย เหนื่อยลมแล้ว เอาชิวขึ้นมาหน่อยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็เกิดขึ้นได้กับคนที่ขี่รถ ถูกไหมครับ เราขี่รถเราก็รู้อยู่ว่าแบบ เออ บางจังหวะเราก็ อยากได้การบังลมมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย รถคันนี้มีทั้งหมด ห้า โหมดการขับขี่ครับ ก็ มีทัวร์นะครับ โหมดที่ผมอยู่ตอนนี้คือทัวร์ มีทัวร์ มี Urban มี Rain แล้วก็ User หนึ่ง สอง นะครับ User หนึ่ง User สอง User หนึ่ง User สอง ก็ตามชื่อนะครับ คือเราก็สามารถปรับเซตได้เองตามใจชอบเลย ว่าอยากได้ Engine Brake เท่าไหร่ อยากได้ Traction เท่าไหร่ อยากได้กำลังของเครื่องยนต์อยู่ในอยู่ในระดับไหนนะครับ ซึ่งสำหรับผม ผมว่าผมอยู่โหมดทัวร์ก็โอเคแล้วนะครับ โหมดทัวร์น่าจะเป็นโหมดที่ให้กำลังของเครื่องยนต์ได้สูงที่สุดในโหมด
ขวา บนถนนหมายเลขสามสี่ห้า
default ของของรถที่ให้มานะครับ เพราะว่าตามชื่อนะครับ เอ่อ ทัวร์ก็คือทัวร์นะครับ Urban ในเมือง แรงม้าหรือว่ากำลังก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันคือในเมืองถูกไหมครับ เอ่อ Rain
ชิดขวาวิ่งบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า
Rain นี่ไม่ต้องพูดถึงการตอบสนองจะต้องช้าช้ากว่าปกติ เพราะว่าก็ป้องกันการลื่นไถลของ ของรถเพื่อความปลอดภัย นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโหมดทัวร์นี่น่าจะเป็นโหมดที่ให้กำลังได้สูงที่สุด
ร้อยเมตรชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนหมายเลขสามสี่หก
อันนี้ผมมั่วนะไม่มีข้อมูลนะครับ คิดเอาเอง แต่คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เออ ถ้าร้องต่อนี่เป็นเพลงแล้ว <laughs> โอเค โอ้โห ออร่า สีสวยดีเนาะ สีแบบชมพูม่วงๆนะ เออ เท่ดีว่ะ ผมว่าออร่าเป็นรถที่น่ารักเนาะ
ซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนหมายเลขสามสี่หก
น่ารักเลยแหละ และอีกหน่อยผมว่าอนาคตรถไฟฟ้าในบ้านเรานี่แบบ
ไปบนถนนหมายเลขสามสี่ห้าสองกิโลเมตร
ดีแน่ครับ เพราะตอนนี้หลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคน เริ่ม อยากหารถไฟฟ้าแล้วแหละ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเริ่มหาข้อมูลของรถไฟฟ้ากันมาพอสมควรแล้ว ตัวผมก็ด้วยเหมือนกัน เพราะมันไม่ไหวกับราคาน้ำมันจริงๆนะครับผม อ่ะ โอเค ต่อถึงไหนแล้ววะ อ๋อ ก็ห้าโหมดการขับขี่ นั่นแหละครับ อย่างที่บอก หน้าจอไม่ได้ที่ถ้าไม่ใช่เป็น Apple CarPlay นะครับ หน้าจอหน้าปัดเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Apple CarPlay จะเป็นแบบนี้เนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกนี่ผมอยู่โหมดทัวร์ไม่รู้แสงมันสะท้อนหรือเปล่า ครับ ขอกลับไป Apple CarPlay หน้าจอทำได้หลากหลายมากๆนะครับ เซตได้เยอะเลย ซึ่งผมคงบอกไม่ได้ว่าผมยังทำไม่เป็นเท่าไหร่นะครับผม เพราะผมก็เพิ่งอยู่กับเขาได้แค่ไม่กี่วันเองนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมัน ผมก็บอกไม่ได้อีก เพราะเพิ่งขี่มาร้อยกว่าโล แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า
อีกหกร้อยเมตร
หลายๆคนก็เชื่อใจ Honda ได้แหละ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน นะครับ ยังไงมันก็ Honda ก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เป็น เป็น ธงที่เขาชูอยู่ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องความขี่ง่ายขี่สบายนี่ก็ผมว่าก็เชื่อใจ Honda ได้อีก
ต่อ
เพราะว่า Honda เนี่ยเป็นรถที่เป็นมิตรกับ ผู้ขี่ มากๆนะครับ คือเหมือน คือไม่ใช่เหมือนนะ คือเขาก็ทำทุกอย่างให้คนขี่รู้สึก
บนถนนหมายเลข
สบายแล้วก็มั่นใจที่สุดบนรถของเขานะครับ
สองกิโลเมตร
นี่คือเอกลักษณ์ที่แบบ โคตรดีของ Honda ครับผม อืดอึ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 ด อ่า เห็นไหมมันโค้งดีแต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้เร็วแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็ให้ตัวกับโค้งได้ดี แล้วมันก็พาไหลดึ้ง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 ไปแบบ โคตรดีอ่ะ ดีจริงอ่ะ คือเอาจริงๆผมก็ไม่ได้แบบ ไม่เจอรถ feel นี้มานานมากแล้วอ่ะ พอมาเจอแบบ โอ้โห ใช่เลย จะพูดอะไรอีกวะ คือแบบ คือผมเคยทำคลิปไปแล้วไง แล้วแบบไอ้ความตื่นเต้นมันอยู่ในคลิปแรกใช่ป่ะ แล้วมันก็พูดไปหมดแล้วอ่ะ แล้วแต่คลิปมันใช้ไม่ได้ไง แล้วพอมาเป็นคลิปนี้แบบ คือ มันก็ มันก็ยังชอบ ไม่ใช่มันก็ยังชอบ มันก็ยังตื่นเต้นอ่ะ แต่ความตื่นเต้นแบบ สดสดนะ เวลานั้นมัน มันไม่อยู่แล้วไง มันก็เลยแบบ เออ เวลาพูดแล้วมันก็เหมือนแบบ เอ๊ะ ไม่ค่อยตื่นเต้น หรือว่าไม่ค่อยแบบ เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่ค่อย active เท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะผมตื่นเต้นนะครับผม แล้วก็ชอบมากด้วย เหมือนจะถึงแล้วบอกว่าเนี่ย มันเร็วครับ ทุกทีขี่ Honda Lead มาไง มันไม่เร็วอย่างนี้ไง <laughs> นี่อีกไม่นานก็ถึงแล้วผมว่า <coughs> เนวิบอกอีกสิบนาทีถึงอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ เราก็ไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะ เราก็ขี่ธรรมดาครับ <coughs> มันก็บิดติดมือดีนะครับ คือ บิดก็มาแหละ มันแบบไม่มีอะไรที่แบบ ต้องยึกยักลังเลนะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นรถที่กำลังมัน มันเหลือเฟือ แล้วก็เราไม่ต้องลุ้นอะว่ามันจะพอไหม เวลาเร่งแซงจะทันไหม จะแบบนู่นนี่นั่นไหม ผมว่ามันแบบ เป็นกำลังที่โอเคเลยอะ มากๆครับผม แล้วก็ เบาะนั่งโคตรดีครับ โคตรไม่เมื่อยเลย ไม่รู้สึกเมื่อยเลยครับ ผมว่ามันเป็นรถที่แบบ ตรงตามชื่อมากๆอะ Sport Touring คือ ในความเป็น Touring ก็ก็นั่งสบายเนี่ย แล้วยังดูดูอย่างถนนคอนกรีตแบบเนี้ย ที่เห็นตัวผมเด้งๆกล้องผมเด้งๆ แต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจุกอะไรนะ คือช่วงล่างมันช่วยซับไปให้ดีมากครับ ช่วงล่างก็เป็นโชวะนะครับ โอ้ เอช อาร์ วี คันนี้แต่งสวยจัง ช่วงล่างก็เป็นโชวะนะครับ ช่วงหน้าก็แกน สี่สิบสาม มิลนะครับผม อย่างที่บอกครับปรับได้เป็นปรับที่โหลดได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ที่หมุนๆนะครับ สามารถหมุนปรับได้นะครับ หมุนปรับได้ด้วยมือนะครับ ข้างหน้าต้องใช้อุปกรณ์ครับผม ตอนแรกเช็คอากาศนะเมื่อวานอ่ะแบบเอ้ยฝนตกบ่ายโมง ตอนนั้น สิบเอ็ดโมง ก็ออกเลยครับ สรุปทำไปทำมาแบบฝนตกอยู่ตั้งแต่ตรงสะพานใหม่อ่ะ โอ้โห ตกยาวเลย แล้วผมก็เลือกทางรถติดด้วยไง เพราะว่าอยากรู้ว่าเวลาไปไปมุดในรถติดๆเนี่ย รถคันใหญ่ๆโตๆแบบนี้มันจะเป็นยังไง ไปรอดไหม หรือว่าผมจะ ต้องกระดึบกระดับ
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
จอดติดอยู่กับรถยนต์ สรุปว่าไม่ครับ มันไปได้หมดเลยครับผม โคตรดีเลยฮะ โคตรดี ดีเกิน เกินกว่าที่ผมคิดไว้อะ คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะ มันจะไปได้คล่องขนาดนี้นะ เออ แต่สรุปมันไปได้ว่ะ โคตรดีเลยครับผม แต่มันก็จะเหนื่อยกับน้ำหนักหน่อยนะครับ อ้อ คันนี้ก็ สองร้อยกว่านะครับผม ก็เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบโลแหละ สองร้อยสี่สิบโลไปปลายๆแล้วครับ ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ เฮ้ย เหี้ยน้ำท่วม หรือเปล่าวะ
อีก สองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดริมคลองเกาะเพง
อ๋อ โอเค แค่น้ำขัง เอ้ย อีกแล้ว เมื่อวานก็เจอน้ำท่วมแบบเนี้ย โคตรเซ็งเลยอ่ะ โอ้โห พี่เบาๆครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดริมคลองคลองเกาะเพลงแล้วเลี้ยวขวา
ครับ ตีสวัสดีครับ บิ๊กครับผม ครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ดำ โอเค ถึงแล้วครับผม แล้วเจอกัน บายบาย